พอไม่หายใจไม่ทั่ว พระอาจารย์แกเดิน ขึ้นลงบิณฑบาตทุกวันอ่ะ
แน่นอน เราต้องค่อยๆขึ้นเลย เออดีได้
<laughs> ดูครับ ปัจจัยมานะครับเพื่อนๆ ปัจจัยมามากเลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้ำด้วยนะครับกดติดตามครับ มิสเตอร์กบน้อยกดกระดิ่งเพื่อกระแจ้งเตือนนะครับ ทุกแจ้งเตือนใหม่ทุกๆคลิป ตอนนี้ผมก็ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ดูครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะครับ ไปครับ
โหวันนกคุ้มเยอะเลยนะ
ดูว่าเพื่อนๆ ทางขึ้นวัดป่าครับ นี่ก็จะในเขตอุทยาน แล้วป่าโดดดิบ ป่าทึบ โอ้โห
เหนื่อยเนี่ย
ทำเป็นเล่น
ครับ
กูไม่พูดเลยละ
พูดไม่ออกแล้วครับ หนีเข้าป่าดีกว่าครับโควิดเยอะ อีแล้ว EP ที่6
หินเยอะนู้นกัน
ว้าว โอ้ดูครับเพื่อนๆ ตั้งใจมากันมากเลยครับ ที่นี่ก็มีแต่ป่า ไปเขตอุทยานนะครับ
พักคนบ่
พี่น้ำนี่ไม่ได้เอามา น้ำ
ว่าแค่นี้
อ๋อ
ไม่ได้เอา มานี่หอบแน่
เพื่อนๆครับ นี่ครับ วัดป่าเจนดี ครับเพื่อนๆ อยู่ บนยอดดอยครับ ยอดเขานี่ วัดป่าครับ เดี๋ยวเรา จะเข้าไปหาพระอาจารย์อยู่ครับ ฝนตกด้วย มีฝนลงมานะครับคุณผู้ชม นู่น โอ้ บนดอยครับ มีฝนตกลงมาด้วยครับคุณผู้ชม เราขึ้นมาถึงปุ๊บฝนก็ตกครับ โอ้ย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  ลื่น ลื่นพี่ โอ้ยล้มครับเพื่อนโอ้โห มันล้มครับมันลื่นนะดูครับ สีเขียวแล้วนะครับ ลื่นนะครับคุณผู้ชมครับผม การมาครั้งแรกนะครับครั้งแรกแล้วก็ มาถึงครั้งแรกเพิ่งเคยมานะครับ โอ้โห คุณผู้ชมฝนตกครับ มีทัน หมาพระอาจารย์ครับ เฮ้ย
ถ้าการนี้พูดเลย อาจารย์ครับ อาจารย์
มันมาพระอาจารย์ครับพระอาจารย์น่าจะอยู่ ฝนตกเลย มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บเลยครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ รอพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ไม่รู้ทางแกไปไหนนะครับ ก็เลยแบบว่าเรามา ดู รอบๆวัดป่านะครับ ตามธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมครับ มันจะมีน้ำตกที่ไหลลงมานะครับจาก ภูเขา จากวัดป่านี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ นี่ ว้าว โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับมันยอดเยี่ยมมากครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูครับ โอ้โหดูครับเพื่อน สวยครับ ว้าต้องถ่ายรูปเลยครับพี่เอ็มเนาะนะไอพี่เอ็มลงมาที่นี่ดีกว่านี่เนี่ย ใช่ ครับ โหเพื่อนๆดูครับ น้ำเป็นน้ำป่าน้ำตกป่านะครับคุณผู้ชม สวยมากครับ ตอนนี้เสือชื่อผมก็มา ที่วัดนี่คือครั้งแรกนะครับคือแบบ มาทุกไอเทียนไม่เห็นพระอาจารย์นะครับก็เลยแบบเรามาดู น้ำกันนะครับ โหดูครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ มาหาพระอาจารย์มาถวายเทียนก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมี น้ำตกนะครับที่สวยคือ เพื่อนก็คือมาดูน้ำตกด้วยแล้วก็มาที่นี่ครับคือแบบว่าผมไม่เจอพระอาจารย์นะครับไม่รู้ว่าพระอาจารย์ท่านแกลงไปข้างล่างหรือเปล่าครับ เดี๋ยวก็รออีกสักพักหนึ่งครับสักพักหนึ่งก็คงจะกลับช่วงนี้ก็ประมาณสัก3 4-5 โมงครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ อยู่ในป่าครับ แต่ป่าธรรมชาติครับคุณผู้ชม